เนี่ยค่ะ หลังลบทันที
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งวันนี้มาลบคิ้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะคุณหนึ่ง
ครั้งที่หกค่ะ
ครั้งที่หกแล้วนะคะ ก็ดูฟังดูให้มันเยอะจังนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงลบเยอะกันขนาดนี้ แต่ว่าที่สำคัญคือลบคิ้วไม่มีแผลเป็นแน่นอนนะคะ อันนี้เพิ่งลบเสร็จ
ใช่ค่ะเพิ่งลบเสร็จ
ใหม่ๆ นะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรเลย ไม่ได้เหวอะหวะ ไม่ได้ดูแบบโอ้โหแบบต้องน่ากังวลใจ อ่ะคุณหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยว่า ตอนแรกเลยเริ่มเริ่มเริ่มต้นเดิมทีเลยคือสักคิ้วมา ครั้งแรกเลยคือมันเป็นยังไงคะ
ไปให้เพื่อนนี่แหละ คนที่เขียนคิ้วให้อะสักคิ้วให้ พอดี
อ๋อ เป็นเพื่อนกัน
จบ ค่ะพอดีเขาไปเรียนมาใหม่
สักคิ้วให้ อืม พลาดเพราะเพื่อนเอง
ๆ <laughs> ไปเรียนมาใหม่ๆด้วย
ก็คือสักสักคิ้วกับเพื่อน
ค่ะ
อ่า
แล้วเพื่อนก็คิดราคากันเองค่ะสวยห้าร้อยบาท
สักกันเองนะคะ
ได้กลับมาก็สมราคาเลยค่ะ
ทีนี้ สมราคา ก็เป็นมันดำมากใช่ไหม
ดำมากเป็นคิ้วปิง
ดำมาก
ตอนแรกเราก็คิดว่า เออ เดี๋ยวมันก็จาง
อ่า เพื่อนบอกเดี๋ยวมันจาง
ค่ะเดี๋ยวมันจางเอง
แล้วมันเป็นยังไง
สุดท้ายไม่จางค่ะ
ไม่จาง
พยายามศึกษา search ดูก่อน เราจะไปลบยังไง
อืม
จะลบด้วยเอ่อ
แต่ไม่ไปหาเพื่อนละ
ยังไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เลิกคบ
เลิกคบ
เลิกคบแล้ว
ไม่ไปหาเพื่อนละ
ไม่ไปแล้ว
อ่า
สุดท้าย ลองไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ไปสักสีสกินทับ
สีสกินอ่า เพิ่งมารู้จักทีหลัง
ใช่ค่ะ
อ่า ตอนแรกก็ไม่รู้จัก แต่ว่าเขาบอกเขาจะลบให้
ค่ะ ใช่ค่ะวันแรก หลังจากสี skin เริ่ม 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 เริ่มแบบเห็นสี skin ชัด
อ่า
กลายเป็นว่าเรามีคิ้วสองสี ทั้งสีดำแล้วก็สี skin
เป็นวงเลยทีนี้เพราะเขาต้องการที่จะแก้ให้มันแบบมันมันเล็กลง
ใช่ค่ะ สวยแค่วันแรก ใช่ค่ะ
เขาก็เลยทับทับ skin ทั้งคิ้วเลย
ทับ skin ทั้งคิ้ว
ก็เลยกลายเป็นคิ้วสองชั้นไปเลย
ใช่ค่ะ ลบหางด้วย
ค่ะ
แก้คิ้ว แก้อะไรให้ให้หมดทุกอย่าง
อืม
สวยอยู่สองสามวัน
สองสามวัน แล้วพอสี skin มันลอกมันอะไรต่างๆ ก็ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีก
สีดำขึ้นมาอีก ทีนี้กลายเป็นแบบน่าเกลียดกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ไปทำทำไงอีก
ไปอีก
ไปอีกที่เดิม
ทับอีก
ทับอีก
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่หมดค่ะน้องต้องมาทับอีก
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ไม่รู้ไปทำอีก
ใช่
ไปทำอีกกี่ครั้ง
น่าจะไปทำอีกสองครั้ง
สองครั้ง
เอ๊ะ ไม่ไหวแล้ว
รวมครั้งแรกเป็นสามเนาะ
สาม
นะคะ ก็คือสักสักหนึ่งแล้วก็ไปทับ skin อีกสามเป็นสี่
รู้สึกว่าผิวเรามันหนาขึ้น
มันหนาเริ่มปูดปูดแล้ว
ใช่
แล้วพอดีพอพอหาเจออาจารย์ต่ายแล้วก็เลยเข้ามาใช่ไหม
มาเลยค่ะ เพราะว่าเครียดเครียดมาทั้งปีแล้วทำยังไงดีแก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ได้
ค่ะอาจารย์ก็ลบให้แล้วก็จางลงไปเยอะไหมครั้งแรก
จางลงเยอะค่ะ
เยอะใช่ไหมคือคือเห็นชัดเลยว่าเยอะใช่ไหมขนคิ้วก็ยังอยู่ปกติ
ยังอยู่ปกติ
แล้วก็แผลเป็นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ดูแลตัวเองตามที่แต่อาจารย์ต่ายแนะนำอย่างเคร่งครัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีแผลอะไร หรือถ้ารอระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนอย่างคุณหนึ่งนะคะสีไม่หมด ก็คือต้องมาลบซ้ำครั้งนี้นะคะ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะในการลบคิ้วเนี่ยไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเอาออกทันใจเพราะว่าการสักเราก็ไปสักมาหลายรอบด้วยฉะนั้นการลบก็ต้องลบหลายรอบ แต่ถ้าเกิดว่าใช้รีจูวี่รับรองว่าลบออกได้ดีกว่าวิธีอื่นอย่างแน่นอน ดีกว่าวิธีหลายๆวิธีหลายๆเท่าเลยนะคะ แล้วก็ขนคิ้วไม่ร่วงแผลเป็นก็ไม่มีนะคะ อย่างที่คุณหนึ่งยืนยันตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลบกันมาตั้ง ห้าหก รอบแล้ว ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องแผลเป็นหรือว่าขนคิ้วใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบอยู่ครบปกติทีนี้ครั้งหน้าหวังว่าคงได้ทำคิ้วขึ้นใหม่กันแล้ว
ได้ค่ะ
นะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ายังไงรอติดตามนะคะ ในคลิปหน้าว่าเดี๋ยวพอเนรมิตคิ้วใหม่ให้คุณหนึ่งสวยแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ไงก็ขอบคุณคุณหนึ่งมากที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube ของอาจารย์ต่ายด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะคุณหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกัน